สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจด้วยกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้องหมาพันธุ์ไทยแท้ๆเลยครับ ที่แบบหน้าตาจะดูเข้มนิดหนึ่งดุหน่อยๆ แต่จริงๆ แล้วมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ แถมยังเป็นความภูมิใจของบ้านเราด้วย นั่นก็คือไทยหลังอานครับผม
ใช่เลยครับ พูดถึงไทยหลังอานปุ๊บนะ สิ่งแรกที่ทุกคนนึกถึงเลย ต้องเป็นอานที่หลังเขาเนอะ
แน่นอนค่ะ
คือแนวขนที่มันย้อนกลับกลางหลัง แปลกมาก ซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษมากๆค่ะ เพราะในโลกนี้มีหมาแค่ไม่กี่สายพันธุ์เองนะ ที่มีแบบนี้
อืม เป็นเอกลักษณ์ที่เห็นปุ๊บรู้เลย
รู้เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเพื่อนสี่ขาพันธุ์นี้กันแบบ เอ่อ เจาะลึกกันหน่อย ข้อมูลเราแน่นมากนะครับ มีทั้งมาตรฐานสายพันธุ์จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัข หรือ เค เอ ที เอช แล้วก็ เอฟ ซี ไอ ที่เป็นสมาพันธ์สุนัขโลก
ค่ะ
มีบทความเรื่องการเลี้ยงจากหลาย ๆ แหล่งเลย แล้วก็มีงานวิจัยเรื่องพันธุกรรมจากมอเกษตรทีนั่นนะ
โอ้โห
และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มีการศึกษาจากศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกด้วย ว่าเขามีศักยภาพในงานด้านความมั่นคงยังไงบ้าง
โห เรียกว่าครบทุกมุมเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
งั้นเราจะพาไปรู้จักตั้งแต่ประวัติ ความเป็นมาของเขา ลักษณะเด่นๆที่ควรรู้ นิสัยจริงๆเขาเป็นยังไง การดูแลแล้วก็เอ่อที่สำคัญคือเขาเหมาะกับเจ้าของแบบไหนกันแน่
ดีเลยครับ
ใครที่กำลังสนใจน้องหมาพันธุ์นี้อยู่ หรือว่าเลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ รับรองว่าได้อะไรดีๆ กลับไปแน่นอน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเขาก่อนดีกว่า ไทยหลังอานนี่คือประวัติยาวนานมากนะ
ใช่ค่ะ
เก่าแก่เลย
เป็นหมาพันธุ์พื้นเมืองเก่าแก่ของไทยเราจริงๆ โดยเฉพาะแถบภาคตะวันออก ระยอง จันทบุรี ตราดแถวนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ มีหลักฐานด้วยนะ เป็นบันทึกโบราณอายุประมาณเอ่อสามร้อยห้าสิบ ปี พูดถึงหมาลักษณะแบบนี้เลย แสดงว่าเขาอยู่กับคนไทยมานานมากจริงๆ
นานมาก
สมัยก่อนคนไทยก็ไม่ได้เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่นอย่างเดียวนะครับ คือใช้ช่วยล่าสัตว์บ้าง
อ่าฮะ ใช้เดินตามเกวียนคอยระวังภัยให้ หรือที่สำคัญเลยคือใช้เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วการที่เขายังคงลักษณะดั้งเดิมไว้ได้เนี่ย เออส่วนหนึ่งก็เพราะสมัยก่อนการเดินทางมาลำบากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะในพื้นที่แถบนั้นทำให้โอกาสที่หมาไทยหลังอานจะไปผสมข้ามพันธุ์กับหมาถิ่นอื่นมันน้อยมาก
อืม ก็เลยเหมือนช่วยรักษาลักษณะเดิมๆของเขาไว้
ใช่ครับ โดยไม่ตั้งใจเท่าไหร่
จนกระทั่งยุคหลังๆ ก็เริ่มมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ได้มาตรฐานมากขึ้น จนได้รับการยอมรับจาก เอฟ ซี ไอ หรือสหพันธ์สุนัขระหว่างประเทศ
ครับผม
จัดอยู่ในกลุ่ม ห้า พวกสปิตส์และพันธุ์ดั้งเดิม ซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาที่ประวัติเก่าแก่หน่อย มีความเป็นอิสระสูง แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกัน
อ๋อ
แล้วแน่นอนค่ะ สมาคมของไทยหรือ เค เอ ที เอช ก็รับรองมาตรฐานด้วยเหมือนกัน
ที่เจ๋งมากๆเลยคือ ไม่ได้ดังแค่ในไทยนะ เคยไปคว้าแชมป์โลกมาแล้ว
โห จริงเหรอคะ ญาติ
ทำเอาคนรัสเซียฮือฮากันใหญ่เลย หันมาสนใจเลี้ยงแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไทยหลังอานกันจริงจังเลยนะ
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ สุนัขไทยเรานี่เก่งระดับโลกได้เลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องรูปร่างหน้าตากันบ้าง เอกลักษณ์สำคัญสุดๆเลยก็คืออานที่หลังนี่แหละครับ เกิดจากขนที่มันขึ้นย้อนแนวปกติกลางหลัง เป็นแถบชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ ความสำคัญของอานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ารูปแบบสวยงามแปลกตาอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องดูที่ความสมมาตรด้วย คืออานต้องอยู่ตรงกลางหลังพอดี ขอบเขตชัดเจน ไม่แหว่ง ไม่เลยไปด้านข้างมากไป
อ๋อ ต้องเป๊ะๆหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนรูปแบบก็มีหลากหลายนะคะ เช่น รูปใบโพธิ์รูปพิณ รูปเข็ม หรือเป็นแนวตรงๆ ก็มี แต่หลักๆ คือต้องสมดุลและชัดเจนค่ะ
นอกจากอานแล้วลักษณะโดยรวมคือเป็นหมาขนาดกลางครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่
อืมกำลังดี
รูปร่างสมส่วน ดูแข็งแรง มีกล้ามเนื้อชัดเจน ปราดเปรียว ว่องไว สมกับที่เคยเป็นหมาใช้งานมาก่อน ผิวหนังจะตึงๆ ไม่ค่อยมีเหนียงคอ
ถ้าพูดถึงขนาดคร่าวๆนะคะ ตัวผู้ก็จะสูงประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบเอ็ด เซนติเมตร
ครับ
ตัวเมียก็จะเตี้ยกว่าหน่อย ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ ส่วนขนเนี่ยสั้นเรียบติดตัวเลย
ดูแลง่ายเลยสิ
ใช่ ดูแลง่ายมากๆ แต่ก็มีหลายแบบนะคะ อาจจะสั้นกุดแบบกำมะหยี่ หรือยาวขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังถือว่าสั้นอยู่ดี
สีขนมาตรฐานที่เขายอมรับกันก็จะมีสีสีหลักๆ ครับ คือสีแดง ซึ่งบางตัวอาจจะมีหน้าดำๆหน่อยที่เรียกว่าปากหม่อม
อ๋อ ปากมอม
อันนี้ถือว่าดีนะครับ ตามมาตรฐาน และก็มีสีดำสนิท สีสวาดหรือสีเทาอมฟ้านั่นแหละครับ
ค่ะ สีสว่างนี่สวยนะ
สวยๆ และสุดท้ายคือสีกลีบบัว หรืออิซาเบลล่า จะออกสีน้ำตาลอ่อนอมเหลืองๆหน่อย
ส่วนลักษณะอื่น ๆ ที่เด่น ๆ ก็เช่น หูเป็นรูปสามเหลี่ยม ตั้งตรงโน้มไปข้างหน้านิดนึง ทำให้ดูตื่นตัวตลอดเวลา
อ่าฮะ ดูพร้อมตลอด
ใช่ค่ะ ดวงตาก็รูปอัลมอนด์สีเข้มๆ ยกเว้นตัวสีสวาดที่อาจจะเป็นสีอำพันได้ ส่วนหางก็จะชี้ขึ้นโค้งนิด ๆ เหมือนดาบค่ะ อ้อ อีกอย่างที่บางตัวมีคือปานดำที่ลิ้น
อ๋อ เคยเห็นเห็น
อันนี้ก็ถือเป็นลักษณะที่พึงประสงค์เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร
ครับ รวมๆแล้วก็คือเป็นหมาที่ดูสง่า ปราดเปรียว ตื่นตัว แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆด้วยอานที่หลังเนี่ยแหละครับ
จากรูปร่างภายนอกมาถึงเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลย คือนิสัยใจคอ ถ้าพูดถึงไทยหลังอานนะ เรื่องแรกที่ต้องยกให้เลยคือความซื่อสัตย์
อันนี้เด่นมาก
จงรักภักดีต่อเจ้าของและครอบครัวมากๆค่ะ เรียกว่าเป็นหมาในเดียวได้เลยนะ คือถ้ารักใครแล้วก็จะรักสุดหัวใจปกป้องเต็มที่เลย
แต่ ในขณะเดียวกันเขาก็ฉลาดมากนะครับ เรียนรู้อะไรได้เร็ว แต่ก็เอ่อมีความเป็นตัวของตัวเองสูงปรี๊ดเหมือนกัน
ใช่เลย
บางทีก็อาจจะถูกมองว่าดื้อหรือคิดเองเออเองได้ง่าย ๆ เลย
หัวเราะ <laughs> ใช่เลยค่ะ <laughs> หัวเราะ เป็นความฉลาดแกมดื้อนิด ๆ เพราะเขามีความคิดของตัวเองไง ไม่ใช่หมาที่จะทำตามคำสั่งทุกอย่างโดยไม่อิดออด
ครับผม
แล้วเรื่องการระวังภัยนี่คือสุดยอด สัญชาตญาณการเป็นหมาเฝ้าบ้านเฝ้าถิ่นเนี่ยสูงมาก ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าเลย ใครแปลกปลอมเข้ามาในอาณาเขตนี่รู้เรื่องแน่นอน เห่าเตือนเสียงดังฟังชัด
ซึ่งนิสัยระแวดระวังเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับอดีตเขาเนาะที่เป็นหมาเฝ้าเกวียน เฝ้าบ้าน
ใช่ค่ะ
บวกกับสัญชาตญาณนักล่าที่มีอยู่เดิมด้วยทำให้เขาค่อนข้างตื่นตัว แล้วก็อาจจะมองคนแปลกหน้าหรือสัตว์อื่น ๆ เป็นภัยคุกคามได้ง่าย ถ้าไม่ได้รับการฝึกที่ดีพอ
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ฝึกให้เขาเข้าสังคมตั้งแต่เด็กๆเลย ปล่อยให้เขาโตมากับสัญชาตญาณระวังภัยแบบเต็มที่เนี่ย เขาอาจจะแสดงความก้าวร้าวออกมาได้ง่ายๆ
อ่าฮะ
ทั้งกับคนแปลกหน้า หรือกับหมาตัวอื่นๆที่เจอ การพาไปเจอผู้คน สภาพแวดล้อมใหม่ๆ หรือเพื่อนหมาตัวอื่นตั้งแต่ยังเล็กๆ มากๆเลยนะ ช่วง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์แรกยิ่งดีค่ะ จะช่วยลดปัญหานี้ไปได้เยอะมากๆเลย
นอกจากนี้เขายังเป็นหมาพลังงานสูงนะครับ แข็งแรง ว่องไว ชอบกระโดดมาก
พลังเยอะ
ต้องการการออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวัน อย่างน้อยๆ ก็ควรพาไปเดินวิ่ง หรือหากิจกรรมให้ทำสัก สามสิบถึงหกสิบ นาที
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นพลังงานเหลือเนี่ยอาจจะหาทางระบายออกด้วยการกัดทำลายข้าวของในบ้านได้
แล้วด้วยความเป็นนักล่าเก่า อาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ เท่าไหร่ เช่นแมว หนูหรือกระต่าย
อ๋อจริงด้วย
ถ้าจะเลี้ยงรวมกันจริง ๆ ต้องแนะนำให้รู้จักและสร้างความคุ้นเคยกันตั้งแต่เขายังเป็นลูกหมาเลยค่ะ ถึงจะพอไหว
พูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพกันบ้างดีกว่าครับ ข้อดีมากๆของหมาไทยอย่างไทยหลังอานคือ เขาแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศร้อนๆของบ้านเราได้ดีเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เด่นมาก
ปรับตัวเก่งกว่าหมาฝรั่งเยอะเลย
ใช่ค่ะ อายุขัยเฉลี่ยก็ค่อนข้างยืนยาวนะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ถ้าดูแลกันดีๆ
อืม
เรื่องขนสั้นๆ ก็ดูแลง่ายค่ะ แปรงขนอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอ อาบน้ำก็อาจจะเดือนละครั้ง หรือเมื่อสกปรกจริง
แต่มีจุดที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยคือเรื่องผิวหนังครับ เพราะผิวเขาค่อนข้างบอบบางแพ้ง่าย
ๆ อืม ใช่ค่ะ
เสี่ยงต่อโรคผิวหนังอักเสบ หรือพวกอาการแพ้ต่างๆ ได้ง่าย โดยเฉพาะตัวที่สีอ่อนๆ ต้องระวังเรื่องแดดจัดๆ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการพาไปตากแดดแรงๆ นานๆ หน่อย
มีอีกโรคผิวหนังที่ค่อนข้างเอ่อเฉพาะเจาะจงกับหมามีอานเลย คือ dermoid sinus
อ๋อ ชื่อยากจัง
หรือบางคนเรียกขนขุดค่ะ มันเกิดจากความผิดปกติที่ทำให้ผิวหนังส่วนที่มีอานเนี่ยมันม้วนตัวเข้าไปข้างใน เกิดเป็นท่อหรือโพรงใต้ผิวหนัง อาจจะมีขนงอกอยู่ข้างในทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อเป็นหนองได้
โห น่ากลัวนะ
ใช่ค่ะ มักจะตรวจเจอตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาเลย ถ้าพบก็ต้องผ่าตัดออกค่ะ ไม่สามารถหายเองได้
ส่วนเรื่องโรคอื่น ๆ ที่อาจจะต้องระวัง ก็คล้าย ๆ กับหมาพันธุ์ใหญ่ทั่วไปครับ เช่น โรคข้อสะโพกเสื่อม ข้อศอกเสื่อม โดยเฉพาะถ้าปล่อยให้อ้วนเกินไปนะ
ใช่น้ำหนักมีผล
แล้วก็โรคที่มาจากเห็บหมัด อย่างพยาธิเม็ดเลือด อันนี้สำคัญมากสำหรับหมาในบ้านเรา ต้องป้องกันเห็บหมัดสม่ำเสมอเลย
ค่ะจำเป็นมาก
พออายุมากขึ้น บางตัวก็อาจจะมีปัญหาเรื่องตา เช่น ต้อกระจก หรือจอตาเสื่อมได้บ้าง
มีประเด็นน่าสนใจเรื่องพันธุกรรมค่ะ คือหลายคนอาจจะกังวลว่าการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อเน้นลักษณะเด่นๆ เช่นอานสวยๆ หรือสีขนหายาก มันจะทำให้เกิดปัญหาเลือดชิด หรือ inbreeding หรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่ ได้ยินมาเหมือนกัน
แต่มีงานวิจัยดีๆ จากคณะวิทยาศาสตร์มเกษตรนะคะ เขาศึกษาพันธุกรรมของไทยหลังอานจำนวนร้อยกว่าตัวเลยจากทั่วประเทศเลยนะ
ครับผม
พบว่าจริงๆ แล้วเนี่ย ประชากรไทยหลังอานในปัจจุบันยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ค่อนข้างสูงอยู่
เฮ้ย จริงเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะ และอัตราการผสมเลือดชิดก็น้อยกว่าที่คิดด้วย
แสดงว่าจริง ๆ แล้วผู้เพาะพันธุ์ส่วนใหญ่เขาก็มีการแลกเปลี่ยนสายเลือดกันอยู่ ไม่ได้ผสมกันเองในวงแคบ ๆ อย่างที่บางคนกลัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ผลวิจัยชี้ไปในทิศทางนั้นเลย ซึ่งถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับการอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ในระยะยาวเลยค่ะ
โอ้โห
แสดงให้เห็นว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมที่จำเป็นต่อความแข็งแรงของสายพันธุ์โดยรวมเนี่ยยังคงมีอยู่ค่อนข้างดีเลย
สุดยอดเลยครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้เบาใจขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญว่า ถ้าอยากเลี้ยงไทยหลังอาน ต้องเตรียมตัวยังไง แล้วเขาเหมาะกับใคร อย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนอะเขาฉลาดแต่ก็เอ่อดื้อ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ต้องการการฝึกและการเข้าสังคมอย่างจริงจังมากๆตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
การฝึกนี่ควรเริ่มเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยใช่ไหมครับ ช่วง แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ที่เป็นช่วงเวลาทองของการเรียนรู้และเข้าสังคม
ใช่เลยค่ะสำคัญสุดๆ และวิธีการฝึกที่ได้ผลดีที่สุดคือการใช้ positive reinforcement หรือการให้รางวัล ชมเชยเมื่อเขาทำพฤติกรรมที่เราต้องการ
ครับ
การลงโทษหรือใช้ความรุนแรงมักจะไม่ได้ผลนะคะ แถมอาจจะทำให้ต่อต้านมากขึ้นด้วยซ้ำ แต่ต้องบอกว่าการฝึกไทยหลังอานต้องใช้ความอดทน ความเข้าใจ และความสม่ำเสมอสูงมากๆนะคะ เพราะความเป็นอิสระของเขาเนี่ยอาจจะเป็นความท้าทายสำหรับเจ้าของได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเหมาะกับใครที่สุดล่ะครับ
คงต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงหมามาก่อน โดยเฉพาะหมาที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกัน
อ๋อ คนที่เคยเลี้ยงหมาแนวแนวนี้
ใช่ค่ะ คนที่เข้าใจธรรมชาติของหมาที่มีความเป็นอิสระสูง ต้องการเจ้าของที่ใจเย็น สม่ำเสมอ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ มีเวลา
เวลาสำคัญ
ใช่ค่ะ มีเวลาที่จะพาเขาไปออกกำลังกายทุกวัน มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นอย่างปลอดภัย แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงมากๆ สามารถควบคุมดูแลหมาของตัวเองได้ ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนหรือเป็นอันตรายต่อคนอื่นหรือสัตว์อื่นค่ะ
อืม ฟังดูแล้วไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรืออยู่คอนโดพื้นที่จำกัดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะ เพราะอาจจะดูแลเขาได้ไม่เต็มที่ หรือรับมือกับพฤติกรรมบางอย่างได้ยาก อาจจะกลายเป็นปัญหาสังคมตามมาได้ง่าย ๆ เลย ต้องคิดให้รอบคอบจริง ๆ ค่ะ
แต่เขาก็มีศักยภาพที่น่าทึ่งซ่อนอยู่นะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่า มีงานวิจัยจากศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบก
ใช่ใช่น่าสนใจมาก
เขาศึกษาเรื่องการฝึกสุนัขพันธุ์ไทยเพื่อใช้ในภารกิจด้านความมั่นคง พบว่าหมาไทยเราเนี่ยมีข้อดีเยอะเลยเมื่อเทียบกับหมาฝรั่งที่นิยมใช้กัน
ยังไงบ้างคะ
ทั้งเรื่องความฉลาดที่ไม่ได้ด้อยกว่า ความทนทานต่อโรคและสภาพอากาศบ้านเราดีกว่าเยอะเลย
อันนี้แน่นอน
ราคาค่าตัวก็ถูกกว่า แถมยังคล่องแคล่วว่องไวอีกด้วย
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วผลการศึกษาเขาว่ายังไงคะ ไทยหลังอานเหมาะกับงานแบบไหนเป็นพิเศษไหม
งานวิจัยเขาชี้ว่าไทยหลังอาน รวมถึงบางแก้วด้วยนะ ด้วยความที่เขามีสัญชาตญาณการหวงถิ่น ระแวดระวังภัยสูง มีความดุพอสมควรเนี่ย น่าจะเหมาะกับการฝึกเป็นสุนัขยาม หรือยามสายตรวจค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย
ส่วนพวกหมาไทยพันธุ์ผสม อาจจะเหมาะกับงานที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสมากกว่า เช่น การตรวจค้นวัตถุระเบิด ยาเสพติด หรือค้นหาผู้ประสบภัย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือใช้ประโยชน์จากลักษณะนิสัยตามธรรมชาติของแต่ละสายพันธุ์นั่นเอง แต่ก็ต้องย้ำว่าไม่ใช่ทุกตัวจะทำได้นะคะ
ใช่ครับ
ต้องผ่านการคัดเลือก การเตรียมความพร้อม และการฝึกอย่างถูกหลักการตั้งแต่เล็ก ๆ เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจับมาแล้วฝึกได้เลย
แน่นอนครับ แต่ก็เป็นการเปิดมุมมองให้เห็นว่าหมาไทยของเราโดยเฉพาะไทยหลังอานเนี่ยมีคุณค่าและความสามารถมากกว่าแค่การเป็นสัตว์เลี้ยงจริง
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของไทยหลังอานกันไปหลายแง่มุมเลยนะคะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ยาวนานของเขา ลักษณะเฉพาะตัวคืออานที่ไม่มีใครเหมือน นิสัยที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมากๆ แต่ก็แฝงความอิสระและความท้าทายไว้
ๆ อืม
ไปจนถึงการดูแลสุขภาพที่ต้องใส่ใจเรื่องผิวหนังเป็นพิเศษ และศักยภาพที่น่าสนใจมากๆเลย
เป็นหมาที่มีเสน่ห์มาก ๆ จริง ๆ ครับ เป็นมรดกของไทยที่เราน่าจะภูมิใจแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้เนาะ
ใช่ค่ะ เขาอาจจะต้องการการดูแลที่เข้าใจธรรมชาติของเขาสักหน่อย ทั้งเรื่องการฝึก การเข้าสังคม การออกกำลังกาย แต่ถ้าเราให้ความรักความเข้าใจที่ถูกต้อง เขาก็จะเป็นเพื่อนสี่ขาที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วยิ่งหลงรัก หรืออยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากหาเพื่อนคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ มีกลุ่มใน Facebook ชื่อ ชมรมสุนัขไทยหลังอาน Thai Ridgeback Dog Club นะคะ
อ๋อ ดีเลยครับ เป็นแหล่งรวมพลคนรักไทยหลังอานโดยเฉพาะเลย มีทั้งผู้เลี้ยง ผู้เพาะพันธุ์ น่าจะได้ข้อมูลดีๆเยอะเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก่อนจากกัน ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดไว้สักนิดครับว่า การที่สุนัขพันธุ์พื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างไทยหลังอานเนี่ยสามารถปรับตัวและอยู่รอดคู่กับสังคมไทยมาได้หลายร้อยปี จากป่าเขาสู่บ้านคน จากผู้ช่วยล่าสัตว์ มาเป็นเพื่อนคู่ใจ มันสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่พิเศษระหว่างคนกับสุนัขในบ้านเรายังไงบ้าง แล้วเราจะทำยังไงให้มรดกที่มีชีวิตนี้ อยู่กับเราไปนานๆได้อย่างยั่งยืน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องราวของเขาอาจจะสอนอะไรเราได้หลายอย่างนะคะ เกี่ยวกับการปรับตัว การอยู่ร่วมกัน แล้วก็การเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเรา
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะทำให้หลาย ๆ คนรู้จัก และเข้าใจเพื่อนสี่ขาพันธุ์ไทยหลังอานมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ